สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ว้าว หลายคนคงทราบนะครับว่า ผมก็เป็นคนที่โชคดีอย่างนะ ผมมีเพื่อนเนี่ยที่เป็นนักการเมืองอยู่ในสภาเนี่ยเยอะมาก ทั้ง สองฝ่ายเลยนะ ทั้งฝ่าย รัฐบาลและทั้งฝ่ายค้าน วันนี้ผมได้คุยกับหลายคนมาก แล้วข่าวลือที่เราได้ยินกันเนี่ย ว่าจะมีการปฏิวัติในสภาเนี่ย เพื่อให้ พณท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย หลุดจากตำแหน่งเนี่ย ไม่น่าเชื่อครับกำลังเป็นเรื่องจริงอยู่ แจกกล้วย กำลังเป็นเรื่องจริงอยู่ ซื้อเสียงของสสเพื่อจะล้มประยุทธ์ เป็นจริงอยู่ ถ้าเราเชื่อนะในสิ่งที่สส มากกว่า8คนวันนี้เล่าให้ผมฟัง8คนเลยนะครับ ผมก็เช็คซ้ายเช็คขวาเลยนะ ทั้ง8คนเนี้ยอยู่ทั้งพรรค รัฐบาลและพรรคฝ่ายค้าน ทุกคนเพื่อนพูดเหมือนกันหมดเลย ว่าวันนี้บิ๊กตู่เนี่ย กำลังวิ่งเต้นอย่างมหึมา เพื่อจะดำรงตำแหน่งอันนี้เอาไว้ไม่น่าเชื่อนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วคนที่กำลังจะล้มประยุทธ์เนี่ยไม่ใช่ฝ่ายค้านไม่ใช่ประชาชนไม่ใช่หมอบบีบแตร แต่คนในพรรคของท่านประยุทธ์เอง เราอาจจะฟังข่าวลือกันแล้วนะครับ คนในพรรคคุณประยุทธ์ที่กำลังอาจจะล้มคุณประยุทธ์ให้ได้เนี่ย ก็คือคนสนิทเลยเชื่อไหม ตอนแรกผมไม่เชื่อนะ แม้แต่ถ้า8 สสเล่าเหมือนกัน เลยเนี่ย มันก็น่าฟัง ถามว่าจะสำเร็จไหมวิ่งกันชิบหายไวป่วงครับตอนนี้ แจกกล้วยแจกลำไยแจกมังคุด นะครับ ตอนแรก5 ล้านต่อตันเองนะ เห็นตอนนี้บอกว่า ผลไม้ที่กำลังจะแจกไปสู่สสเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น10 ล้านต่อตันแล้วนะ แปลกดีนะ การล้มท่านประยุทธ์เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากพายุภายนอกหรอก แต่เกิดขึ้นจากพายุภายใน ผมคงไม่ต้องเอ่ยชื่อนะว่า2คนที่กำลังพยายามที่จะล้มคุณประยุทธ์ มากที่สุดเนี่ยคือใครก็คือคนที่คุณฟังอยู่ในข่าวเนี่ยแหละครับอันนี้ยืนยันจาก8 สสเลยนะ บุคคลที่พยายามล้มคุณประยุทธ์อยู่เนี่ย เล่นเกมที่อันตรายมาก คือถ้าฆ่าตำแหน่งของท่านประยุทธ์ไม่ได้เนี่ยตัวเองก็อาจจะตายเลยนะ แต่ก็ กลับมาอดถามไม่ได้ ว่าทำไม บุคคลคนนี้ถึงกล้าจัง เรียกนักการเมืองมาคุยกันเลย ให้ ลงมติ ไม่ไว้วางใจประยุทธ์จันทร์โอชาอันนี้ confirm นะครับจาก8 สสแล้วนะ ว่ากำลังมีเกมนี้ในสภาจริง แล้วลองคิดดูครับว่าถ้า บุคคลคนนี้ไม่สำเร็จนะ หรือคนที่หนุนเขาอยู่เนี่ยไม่สำเร็จนะอะไรจะเกิดขึ้นกับอนาคตของ เขาและคนที่หนุนเขาอยู่ ฝ่ายท่านประยุทธ์เนี่ยก็สู้เต็มที่ มีนะครับ นายทุนผมกล้าพูดเลยนะเพราะ8 สสยืนยันมานะ มีนายทุนยักษ์ใหญ่2บริษัท เอาให้สบายใจได้นะครับ บริษัทหนึ่งไม่ใช่กลุ่มที่คุณ กำลังจะคิดอยู่ตอนนี้นะ ไม่ไปนู่นเลยเซ็นทรัลไปทาง
ก็เอาออกนี่เลย
อ๋อ ไม่ใช่กลุ่มขายไก่หรือกลุ่มที่มีร้านเปิด24ชั่วโมงนะไม่ใช่นะครับ เป็นอีก2บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งคู่ ที่กำลัง ทับเก ที่กำลังทับเก
เก
ฝ่ายที่ฮะ
เกทับ
เกทับผมไม่ใช่ทับเกเหรออ๋อนิกบอกว่าเกทับกำลังเกทับ ฝ่ายที่พยายามจะอยากล้มคุณประยุทธ์อยู่ ก็ต้องดูว่า2บริษัทเนี้ย ที่ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทับเก กับกลุ่มนักการเมืองใกล้ชิดคุณประยุทธ์2คน ว่าจะทำสำเร็จไหม แต่ตอนนี้เป็นการสู้กันแล้วครับสู้กันจริงละ ไม่ใช่สู้ระหว่างเสื้อแดงเสื้อเหลือง ไม่ได้สู้ระหว่าง อะไร สู้อย่างเดียวคือ คนที่ใกล้ชิด คุณประยุทธ์ จะบอกว่าแทงหลังไหมจะบอกว่างูเห่าไหม ก็พูดยากนะเพราะอะไร เพราะสิ่งที่พรรคฝ่ายค้านได้มาชี้ให้ประชาชนดูเนี่ย กับการล้มเหลวในการทำงานของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจน งั้นซิกโนมันคงลงมา ว่าไปไม่รอดแล้ว แต่ก็แปลกดีนะ ซิกโนขนาดนี้แล้ว คนใกล้ชิด ก็เลยรับมีดได้ป่ะ รับมีดให้มันคมอันนี้ใช่ป่ะ
นะครับ
รับมีดใช่ไหม
ใช่รับมีด
รับมีดให้คมตอนนี้ โอ้ผมว่าหลังท่านประยุทธ์เนี่ย กำลังเสียวเลยนะ กำลังเสียว ผมก็ถามให้ชัดเจนเลยนะจะสำเร็จไหมถาม8 สสเนี่ย5คนบอกว่า วันเสาร์นี้อาจจะมี สิ่งที่คนไทยไม่เคยนึกหวังเลย คือประยุทธ์จันทร์โอชาไม่อยู่ในตำแหน่งแล้ว อีก3คนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้ว2บริษัทยักษ์ใหญ่ที่กำลังสนับสนุน ให้คุณประยุทธ์อยู่ต่อเนี่ย กำลัง แจกกล้วยแจกมะนาวแจก มังคุดกันเพียบเลย นะ ก็อดคิดไม่ได้นะถ้า8 สสนี่ไม่โกหกผมนะ ว่า ตอนนี้นักการเมืองที่อยู่ในสภาเนี่ย กำลังไม่ได้ตัดสินใจเพื่อประเทศชาตินะ แต่กำลังตัดสินใจว่า ใครให้กูเยอะที่สุด โอ้โหฟังแล้วมัน ฝาดหูจริงๆเลยนะ ฝาดหูจริงๆ ฝ่ายร่วมรัฐบาลล่ะพรรคอื่นล่ะภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ ยังไม่มีข่าวอะไรออกมาจากภูมิใจไทยเลย แต่ฝ่ายประชาธิปัตย์เนี่ยตอนเนี้ยสสในพรรคเนี่ยกำลังคิดหนัก คนที่กำลังเหนื่อยที่ตอนนี้คือหัวหน้าพรรคคุณจุรินทร์ ว่าจะเอาทางไหน เขาก็จะรอดู ว่าฝ่ายที่พยายามที่จะล้มคุณประยุทธ์เนี่ยได้ถึง21สสไหม ถ้าได้ ประชาธิปัตย์ก็คงไม่มี ทางเลือก นอกจากล้มประยุทธ์ด้วย ตอนนี้ฝ่ายที่อยากแทนคุณประยุทธ์เนี่ยต้องได้21สส คูณเงินเข้าไปสิครับ ถ้าคนละ10ล้านก็210ล้านบาท ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะหรอก เพื่อกลุ่มใหม่จะได้ ไปมีอำนาจ บริหารประเทศไทย กลับกัน บริษัทยักษ์ใหญ่2บริษัทนะ หรือเจ้าของของบริษัทอันหนึ่งที่ ประกันภัยให้กับคนไทยอะนะ210ล้านสำหรับเขาก็ไม่เยอะ300ล้านก็ไม่เยอะ สำหรับผลประโยชน์ที่ เขาคงจะได้จาก ท่านประยุทธ์ต่อสมมุติไป ว่าท่านประยุทธ์ยังอยู่ต่อได้ งั้นอย่าไปคิดเลยครับว่าเงินแค่นี้มันเยอะสำหรับทั้งสองฝ่าย แต่มันมีการตอนนี้เจรจา เรื่องแลกผลไม้กันจริง เพราะว่าวันนี้ท่านประยุทธ์ต้องปวดหัวมาก ต้องปวดหัวมาก ถ้า สิ่งที่8สสนี่เล่าให้ผมฟังเนี่ย เป็นข่าวจริงนะ ต้องปวดหัวมาก แต่ก็อดคิดไม่ได้ ว่าสองคนที่พยายามล้มคุณประยุทธ์อยู่เนี่ย คนไทยก็มีข่าวลือว่าเขาก็มีเจ้านาย แปลว่าอะไร แปลว่าเจ้านายของสองคนเนี่ย เขาหมดกับประยุทธ์แล้วเหรอ หรือเขากำลังจะส่งซิกโนให้คุณประยุทธ์อย่าง เต็มที่เลย ว่าทำงานอย่างนี้ไม่เอาแล้ว ทำงานให้ชื่อเสียงของนาย ของสองคนนั้นเสียเนี่ยไม่เอาแล้ว ทำงานให้คนตายขนาดนี้ไม่เอาแล้ว อาจจะออกไม่ได้แต่ผมเชื่อวันนี้ ถ้าคุณประยุทธ์รอดวันเสาร์นี้นะ ก็ต้องยืนอยู่บน เขาเรียกว่าอะไรนะยืนอยู่บนไข่อะไรนะสะเก็ดไข่อะ ปลอกไข่ใช่ไหม สีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะของใครอ่ะ
ไม่อันนี้ผมไม่เข้าใจ
ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า walking on eggshells นะ คือต้องระมัดระวังมากเหยียบแรงเกินไปก็จะมีปัญหา ส่วนตัวผมคิดว่ายังไง ท่านประยุทธ์ครับ ด้วยความไม่มีอะไรนะไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธไม่ได้ติไม่ได้ว่าไม่ได้ด่าอะไรนะ แต่ถ้ามันมีสัญญาณขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้วคนที่ท่านไว้ใจ เขากำลังพยายามเอาท่านล้มลงเนี่ย ถึงเวลาไหมครับท่าน ถึงเวลาไหมครับที่ ท่านกลับไปพักผ่อน ลงดีๆ จะได้มีประเทศอยู่ จะได้มีประเทศอยู่จะได้ไม่เหมือนกับจอมพลสฤษดิ์ไม่ใช่จอมพลป นะจอมพลถนอม นะ หรือยังมีศักดิ์ศรีในสังคมได้ไม่เหมือนกับจอมพลสุจินดา นะหรือ ยังมีประเทศอยู่ได้ไม่เหมือนคุณทักษิณหรือคุณยิ่งลักษณ์ เพราะว่าบางทีคนเราเนี่ยมันดื้อนะ ดื้อซะจนมองไม่ออกว่าตอนนี้พายุเนี่ย ร่มที่ถืออยู่เนี่ย มันเอาไม่อยู่แล้วมันเอาไม่อยู่ เพราะถ้าท่านประยุทธ์ต้องจ่าย ผมบอกท่านประยุทธ์จ่ายนะอย่าบอกผมหมิ่นนะ ถ้าเกิดมีคนต้องมาจ่ายแทนสมมุติไปก่อนนะนี่จากฟังจากคนอื่นนะ เพื่อให้ท่านประยุทธ์ยังดำรงตำแหน่งอันนี้ได้เนี่ย แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ใกล้ชิดท่านมากเนี่ย ส่งซิกแล้วว่า เราก็ไม่เอาท่านเหมือนกันเอาไงดีครับท่านด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับผมอยากให้ท่านมี ชีวิตในภาวะที่ยังหนุ่มอยู่ มีพลังอยู่มีกำลังอยู่อยู่ประเทศได้ดี เพราะมันเหมือนกับอะไรครับคนในบ้านท่านเองวันนี้ เล่นท่านแล้วอะ สำหรับสองคนที่กำลังเล่นท่านอยู่นะแล้วคนหนึ่งนี่ ออกหน้าออกตานะครับเลยนะ ก็แปลกดี ผมเชื่อว่าคนไทย หลายล้านคน อยากให้ท่านประสบความสำเร็จ กับสิ่งนี้ แต่ก็อดเตือนท่านไม่ได้เหมือนกันถ้าไม่สำเร็จนะ ก็ต้องระวังตัวอย่างสูงเลยนะ เพราะวันนี้มันคือ heavyweight กับ heavyweight ชกกันแล้ว แต่มันจะไม่มีว่าฝ่ายแพ้จะได้กลับมาชกอีก ฝ่ายแพ้เนี่ยก็คือ ต้องเงียบไปเลย งั้นเป็นการสู้กันครับ จนกว่าฝ่ายดึงฝ่ายหนึ่งต้องตาย ก็แปลกดี อีกอย่างนึงที่ผมได้ข้อมูลมาจากการอภิปรายคราวนี้นะ ผมอดถามไม่ได้ ว่าข้อมูลเนี่ยที่มันได้เลขมากันเต็มไปหมดเลยเนี่ย วัคซีนซื้อแค่นี้เรือดำน้ำซื้อแค่นี้อะไรเงี้ยมันมาจากบัญชีกลาง มันหลุดออกมาได้ยังไงก็เอาทอม ก็คนในข้าราชการเองเนี่ย ก็ให้ข้อมูลกับฝ่ายค้านหมดอะ คิดดูสิครับ ก็แปลว่าข้าราชการเนี่ย ตอนนี้คนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาก็คุมไม่หยุดแล้วคุมไม่อยู่แล้ว เพราะว่าเขาดันให้ข้อมูลกับฝ่ายค้านหมดแล้ว คนก็จะมีอะไรนะสุภาษิตบอกว่า เสือที่อันตรายที่สุด คือเสือที่บาดเจ็บ งั้นเราจะมองว่าประยุทธ์เนี่ยเป็นเสือที่บาดเจ็บอยู่ไหมตอนนี้ แล้วจะออกมากัดออกจากถ้ำมากัดแหลกเลย ปัญหาคือมันเสือกับเสือสู้กัน และอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็รู้ว่าถ้าเขาบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ย เขาก็ตายเหมือนกัน งั้นเราต้องดูครับ ไอ้ที่เคยคิดกันว่าท่านประยุทธ์จะ รอดด้วยความสง่า วันเสาร์เนี่ย คงไม่สง่าแล้วอาจจะรอดนะ เพราะสุดท้ายก็ยังบอกไงเขามีบริษัท2บริษัทที่หนุนเขาอยู่ที่ บิ๊กมาก แต่จากวันนี้ไปเลยหลังจากรอดเนี่ยท่านประยุทธ์ต้องมองซ้ายมองขวามองบนมองล่าง คนที่เขาไว้ใจที่สุดเนี่ยกลับมาแทงเขาอยู่ และจะดำเนินประเทศได้ยังไง เราก็จะมีผู้นำ ที่จะไม่ทำอะไรเลยนอกจากป้องกันอำนาจตัวเอง ประเทศไทยก็ยิ่งจะ มีปัญหาและยิ่งจะแย่8 สสพูดเหมือนกันหมดเลยว่ามีการแจกผลไม้กันจริง ก็อยู่ว่าใครจะเอา ผลไม้มาใส่เข่งให้เยอะที่สุด สำหรับสสคนอื่นนะครับจะรับเงินหรือไม่รับเงินเนี่ยมันก็ ไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะคุณควรจะ ลงมติ ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ได้สิ่งที่รู้ว่าอะไรเนี่ยเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติ มองกันดีๆนะครับถ้าวันนี้บิ๊กแบ็ค ของบิ๊กตู่เขาไม่เอาบิ๊กตู่แล้วเนี่ย แต่คุณยังจะเอาเนี่ย เพราะมีบริษัทมาจ่ายเงินให้คุณเนี่ย มากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะ มองกระจกกันดีๆว่าเงินแค่นี้มันคุ้มไหม กับความชิบหายของประเทศชาติ ไปอีกปีหนึ่งไปอีก2 ปี ถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง พระเจ้ามีจริง เวรกรรมมีจริงสวรรค์มีจริงนรกมีจริงเนี่ยคุณเห็นขนาดนี้แล้วคุณกำลังอยู่กันในสถานการณ์นะครับพวกสส แต่คุณยังจะลงมติให้กับคนที่รักเขาไม่เอาเขาแล้วเนี่ย คุณทำใจได้ไหม งั้นสมมุติไปนะว่า ฝ่ายนายทุน ให้มากกว่า 50% อย่าเอาเลยครับ นะอย่าเอาเลย เอาอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาให้คุณอยู่ดีกว่า เพราะอย่างน้อยคุณก็ได้ตังค์ไป แต่คุณก็จะได้ มองประชาชนได้เต็มหน้าเต็มตา ว่าคุณยังเห็น กับ ระบบ ที่ต้องดำเนินหน้าของประเทศชาติ คุณจุรินทร์ครับ คุณจุรินทร์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ทำไม คุณต้องไปเดินต่อกับกลุ่มนี้ด้วย ผมหวังว่าสสประชาธิปัตย์เนี่ยจะจำชื่อของพรรคได้นะ จะจำคุณปรีดีพนมยงค์ได้นะ ไม่ใช่ปรีดีอะปรีดีอะไรนะปรีดีพนมยงค์ป่ะ ใช่ไหม เสนีปราโมทหลายๆคนนะที่มาจาก นะ ที่มาจากอะไรที่มาจากระบบประชาธิปไตยอะนะเสนีป่ะเสนีป่ะหม่อมราชวงศ์อะไรนะปราโมทเนี่ย นะ ครั้งหนึ่งครับในชีวิตของพวกท่านที่นั่งอยู่ในสภาเนี่ย ถ้าทั้งสองฝ่ายรับเงินนะ ช่วยกันรับเงินในฝ่ายที่ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงผมไม่ได้เกลียดผมไม่ได้โกรธท่านประยุทธ์ผมไม่ได้มีอะไรกับท่านเลย แต่มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะ set zero กันใหม่ ที่จะหาผู้นำเข้ามาใหม่ ที่จะให้บรรยากาศของประเทศไทยเปลี่ยน สองคนที่กำลังที่จะล้มคุณประยุทธ์อยู่เนี่ย เขาคงมองออกว่าบรรยากาศของประเทศต้องเปลี่ยนแล้ว เดินกันต่อไม่ได้ แต่สำคัญที่สุดเนี่ยคิดเหรอ ว่าสองคนเนี่ย เขาจะกล้าขนาดนี้ถ้าไม่มีซิก จากนายเข้ามา งั้นท่านประยุทธ์ก็ควรจะเห็นแค่นี้นะครับ แล้วอย่าดื้อ อย่าดื้อ ว้าวนี่คือข่าวล่าสุดจากซุปเปอร์วงใน ของรัฐบาลวันนี้ ก็ ลองดูกัน ถ้าท่านประยุทธ์อยู่ต่อก็แปลว่านายทุนชนะ นายทุนชนะ ผลประโยชน์ของส่วนน้อยชนะ เพราะนั่นคือเป็นกระเป๋าให้อยู่ แต่ก็จะเป็นนายกที่มีแผล เลือดกระอักไปอีกปีครึ่งแล้วก็คงจะไม่ไว้ใจใครอีกต่อไปแล้ว ถ้าท่านไม่อยู่ต่อ สองคนนั้นก็ชนะ ก็หวังว่าสองคนนั้นเมื่อชนะนะ ก็จะดำเนินประเทศด้วยกับการก้าวหน้าอย่าทำอะไรที่มันน่าเกลียด อย่าทำอะไรให้ประชาชนเจ็บปวดมากกว่านี้ set zero กันใหม่ครับ ข่าวล่าสุดนะครับมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะ ตอบมาให้ครับสวัสดีครับ